เหยื่อไส้เดือนพี่น้อง สวัสดีครับพี่ๆน้องๆกับพบกับช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นอีกเช่นเคยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาหาเลาะอยู่เลาะกินเลาะบ้านนี่ทำพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องมาใส่เบ็ดพี่น้องกับเหยื่อไส้เดือนพี่น้อง สามสิบกว่าลังพี่น้อง ไปเบิ่งว่าจะมานประมาณครับสำหรับไม้นี้พี่น้อง ไม้นี้ก็เป็นไม้ลับที่หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นเคยมาใส่เบ็ดดูๆพี่น้องที่ได้ปลา <laughs> ปลาค่อใหญ่ไปคลิปที่แล้วพี่น้องกับปลาดุกใหญ่คลิปก่อนนู่นนะพี่น้อง แต่ว่าไม้นี่กลายเป็นไม้แตกแล้วพี่น้องเมื่อมีคนเคยได้เบิ่งที่ช่อง YouTube แถวบ้านหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นเบิ่งช่องใน YouTube ของหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นมันก็รู้ว่าใส่อยู่ไม้ใด <laughs> แล้วมีคนปากเว้าปากต่อปากเพิ่นก็เลยพากันมาใส่เกือบทุกมื้อเลยพี่น้องก็เลยว่า มื้อนี้ก็เลยบ่ได้มาใส่หลายมื้อพี่น้องเห็นเขามาใส่ก็เลยมื้อนี้ก็เลยลองมาใส่เบิ่งได้จะมานหรือบ่มานจังไดก็รอติดตามรับชมนะครับผม ไปครับหมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง พาพี่น้องมาหายามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะสามทุ่มหรือสี่ทุ่มแล้วพี่น้องใส่ไว้ตรงหัวค่ำโอ้ยหอยดึงพี่น้องเดี๋ยวเดียหล่อนพี่น้อง ไปครับพยายามต่อไปนะพี่น้องเนาะ เป็นยังไง โอ้ยลุงเหยื่อ <laughs> เหยื่อใส่เดือนนะพี่น้อง ลุงเบิ้งนั่งกันพี่น้อง นี่ครับ โอ้เหยื่อหล่อนวะพี่น้อง เสียงปลาด้วยพี่น้อง โอ้เหยื่อหล่อน แต่ที่มีช็อตเด็ดในไทยให้เบิ้งนะพี่น้องเนาะอย่าได้ไปเสียเวลาครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันครับผม ครับพี่น้อง นี่มีไข่มีห้อยดึงพี่น้อง นะครับ ปลายังพี่น้อง ปลายัง ปลาเค็งบ่ โอ้ปลาเค็งพี่น้องเอ้ย เอ้ยเด็ด หล่อนไปหลาย ดวงแล้วพี่น้อง อืม นะ หัวแต้มแรกเนาะพี่น้องเนาะ ประเดิม มาที่แล้วก็ประเดิมปลาเค็ง เก็บครับ ครับพี่น้อง <laughs> อู้เงียบไหลพี่น้องเลยคืนนี้ เอ้ยยังเนี่ยแต้มที่สองเนี่ย ปลายังปลาเค็งโอ้ แต้มที่สองกับปลาเค็งพี่น้อง <laughs> โอ้หมานปลาเค็ง อะปลาเค็งกับปลาเค็งครับพี่น้องหมานกันแล้วอะเก็บครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้กับพาพี่น้องมายาม เบ็ดครับพี่น้องเช้านี้ครับพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนนี้โอ้กำลังยามอยู่ดีฝนตกค่ำพี่น้อง โอ้ไม่รู้จะเป็นไดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้องว่าจะมันบ่มันเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องไปครับ พี่น้อง โอ้ ยังเงียบอยู่เขาพี่น้องเลย <laughs> นี่ก็เงียบพี่น้อง โอ้เงียบอีหลีพี่น้อง เมื่อคืนนี้ยามยื้อดีพี่น้องเอ้ยฝนตกค่ำ เซ็งไหล ได้ปลาเข็ง สองตัวกับปลาดุกสองตัว นี่ก็เงียบ โอ้สิได้มานบ่พี่น้องเนาะนี่ <laughs> โอ้วันนี้ก็เงียบพี่น้อง เดี๋ยวมีช็อตเด็ดในไทยให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับภารกิจมื้อนี้เช้านี้โอ้บ่ได้จักตัวเลยพี่น้องแปลกพี่น้องมื้อนี้บ่หมานเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็มาใส่ มายามได้ไปปลาดุกสองตัวปลาไอ้ปลาเข็งน้อยไปสองตัวพี่น้อง ยามท่านนี่เบิดฝนตกค่ำพี่น้องเอ้ยต้องฟ้าวกลับ พอมาลุ้นตอนเช้าเช้านี่ก็ บ่ได้จักตัวเลยพี่น้องเอ้ยโอ้บ่หมานเลยพี่น้องนี่นะครับ หมายลับที่เคยใส่ได้ประจำเลยมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ พลาดพี่น้องผิดคิวพี่น้องบ่ได้จักตัวพี่น้องเมื่อกี้ก็เจอเพิ่นมาใส่เบ็ดด้วยกันนะพี่น้องเพราะว่า คนมาใส่เบ็ดทุกมือพี่น้องพี่น้องมาไม้เนี่ยบ่รู้ว่าปลามันตื่นหรือว่าหรือจังไดปลาก็เลยบ่กินเบ็ดเพราะว่าคนมาใส่ทุกมือเลยหนุ่มจากรับพระทินแต่คลิปก่อนที่ได้ปลาคอใหญ่นั่นก็เพิ่งจะมาใส่เนี่ยครับพี่น้องประมาณ สี่ห้า มื้อนี่มื้อนี้ พอลองมาใส่ก็บ่ได้จักตัวเลยได้อยู่นั่นแหละได้สอง สี่ตัวนะพี่น้อง ได้ปลาดุกกับปลาคอไอ้ปลาเข็งน้อยอีกสองตัว โอ้แย่เลย <laughs> เดี๋ยวไปหาไม้ไม้เบิ่งเนาะพี่น้องคิดว่าไม้นี่น่าน่าน่าจะตื่นแล้วพี่น้อง พอไปถามหลายคนเขาบอกว่าเคยได้เบิ่งคลิปไอ้หนุ่มจักรัฐพลัดถิ่นที่ใส่ได้ปลาค่อใหญ่มื้อนั้นแหละพี่น้องเพิ่นก็เลยมาใส่กันที่นี่ <laughs> หมายเลยเป็นหมายแตกเลยพี่น้องเดี๋ยวไปหาหมายใหม่นะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานเท่าใดบ่มีใส่ใหญ่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเมื่อคืนก็ได้ปลาดุกไปสองตัวกับปลาเข็งน้อยก็บ่มีช็อตให้เบิ่งเพราะว่าฝนมันตกพี่น้องฝนตกค้ำแห้งหลายยันโทรศัพท์เปียกพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งสำหรับเช้านี้ก็ขอกราบลาพี่ๆน้องๆครับผมเดี๋ยวว่าคลิปหน้าหนุ่มจักรัฐพลัดถิ่นจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินจั่งใดอย่าลืมติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาแล้วครับผมสวัสดีครับ